ครับผมก็ขอกราบ นมัสการ หล <clears throat> วงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมตอนแรกว่าจะเสียบไม้ให้ดูนะครับผมพอดี ไม่เตรียมต่อไม้ไว้แล้วก็จะเพิ่งมาถึงบ้านจะค่ำด้วย จะทำฟอร์มมาชมให้ดูกันแล้วกันนะครับผมผมมีอยู่ต้นขี้เหร่ขี้เหร่อยู่ต้นหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าต้นนี้ จะเป็นไม้ที่ธรรมดานะที่ขึ้นกิ่งไม่สวยแล้วจะมาทำฟอร์มให้ดูว่าจะทำได้สวยไหม เอาไว้ก่อน ก็ ต้นนี้จะเป็นไม้ที่ทำฟอร์มไว้นะ ต้นนี้ อันนี้คือนภัสสร จะเป็นไม้ทำฟอร์มเอาไว้แล้ว ดอกไม่เท่าไหร่ <laughs> เพราะว่า นอนลงอีกแล้วนะนอนลงนอนลง นะก็นอนลงดอกก็เลยโอเคก็ พอใช้ได้นะเอาดอกให้ดูก็ ดู การ ให้ทรงไม้นะให้ทรงไม้ให้ฟอร์มไม้จะเรียกว่าฟอร์มไม้นะ ก็จะจัดเอาไว้ประมาณนี้ อีกต้นหนึ่งต้นนี้จะเป็นโชกุน ที่ผมจัดฟอร์มไว้ประมาณนี้แต่ท่านคงเจอแล้วเนาะเห็นแล้วเดี๋ยวก็รอดูดอกบานอีกวันพรุ่งนี้นะตอนเย็นดอกน่าจะบานได้ นะครับผมอันนี้เป็นไม้ที่ตัดแต่งกิ่งแล้วค่อยมาทำให้ดูว่า จะได้ฟอร์มไม้แบบนี้เราจะแต่งกิ่งแบบไหนส่วนตัวนี้ไม่ให้ตัดฟอร์มแต่งกิ่งใดๆทั้งสิ้น อ่าอันนี้จะเป็นไม้มีไม้ที่มีดอกนะมีดอกมาดอกหนึ่งก็เลยมาถ่ายให้ดูด้วย ตัวนี้จะอยู่ในตระกูลจะอยู่ในจะมีหงเหินนะอันนี้คือในตระกูลหง กับหงตระกูลหง ก็เดี๋ยวนะครับก่อนจะมาทำไม้ต้นนี้กันนะ ผมมีก่อนจะมาทำฟอร์มไม้ต้นนี้โอ้ย <laughs> ทุรักทุเลจัง ให้เป็นฟอร์มที่ดูสวยนะออกไปก่อน ก็มีไม้มาแนะนำมาครับผมต้นเดิมไหมยังไม่ไปไหนเลย อันนี้ก็เพชรบรรณานะเพชรบรรณาที่จัดฟอร์มเอาไว้ จัดรากเอาไว้เป็นรากธรรมชาตินะครับผม เป็นไม้ใช้ต่อเพชรบรรณานะแล้วก็มาเสียบกิ่งเพชรบรรณาต้นแม่ กำมันประกาศ ก็ตัวนี้ ไปที่ร้อยเก้าสิบบาทนะ ไม่ใช่สิเอาใหม่ร้อยแปดสิบบาทนะ ร้อยแปดสิบบาทรวมทุกอย่างนะครับผมร้อยแปดสิบบาทแล้วไม้ต้นนี้นะเป็นเพชรบรรณาที่มีไม้ ที่จัดเอาไว้ว่าเป็นไม้ที่ดูคลาสสิกนะ จะเป็นงานศิลปะเป็นงานบอนไซสไตล์บอนไซสวยนะตัวนี้ เวลาตัวจะสวยอันนี้ผมไปร้อยแปดสิบบาทเอง ยกออกหนักมากหนักมากหนักกระถางนะหนักดิน มีไม้คู่นี้เนี่ย ตัวนี้อาจจะดูธรรมดานะตัวนี้จะเป็นขาว จะเป็นขาวที่ปรับปรุงใหม่นะครับผม จะใช้สีนั้นมาปรับปรุงใหม่แต่ว่าหนอนกินใบร่วงแต่ว่าไม่นานก็จะสวยได้เหมือนเดิมนะ โขดอ้วนอยู่นะส่วนต้นนี้นี่ จะเป็นไม้ที่จัดฟอร์มได้สวยเลย ว่าตอนนี้ผมสีไว้สองกิ่งนะสองสี อันนี้สีสวยนะแต่ว่าผมลืมแล้วว่าอะไรต้องบานก่อน อันนี้เป็นไม้ที่จัดฟอร์มมาที่สวยนะเนี่ยก็ เสียบกิ่งอันนี้จะเป็นลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นนะไม้แบบนี้จะโตอันนี้ก็ลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นเช่นกันตอนนี้ เป็นตอลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นทั้งสองตอนะครับผม จะโตนะลูกผสมจะโตมาก จะมี รากที่ได้จับได้สวยด้วยแล้วก็ยกรากขึ้นอย่างที่ผมทำนะทำ ประมาณนี้นะ หาท่านไหนสนใจคู่นี้ ไม้สวยนะตัวนี้ ร้อยเก้าสิบก็แล้วกันนะคู่นี้ร้อยเก้าสิบนะครับผมร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเพชรนาต้นนี้เนี่ย ผมไปร้อยแปดสิบบาทนะ เดี๋ยวยกออก จะทำงาน เดี๋ยวชิปไปดันไป นี่นะครับผมให้ดูนะดูความสวยอันนี้สวยมากนะตัวนี้ดอกสวยด้วยสองสี นะผมไปร้อยเก้าสิบบาทเองนะคู่นี้ตัวนี้ร้อยแปดสิบบาท เดี๋ยวโอเคหาที่วางกล้องเดี๋ยวจะทำไม้ที่ขี้เหร่แบบนี้นะ ให้ดูออกมาเป็นไม้ที่มีราคามากขึ้นมีความสวย วางกล้องก่อนครับผม โอเคครับผมมาจะเห็นนะ มืดเนาะกลางคืนทำงานกลางคืน เราผมไม่ชอบตั้งใส่ขากล้องตั้ง <laughs> ตั้งขากล้อง ตกสี่ครั้งแตกหมดแล้วโทรศัพท์เครื่องนี้ถ้าแตกอีกก็คงจะอีก นานมากจากซื้อเครื่องใหม่ หมดติดถ้าแตกก็จบไปโอเค ง่ายๆเลย ลวดใช้ลวดนะ อันนี้สองจุดห้า ใช้ใหญ่หน่อย เพราะว่าเล็กหมด <laughs> จะเห็นไหมไม่เห็นไม่รู้นะ การเข้าลวด ต้องล็อกก่อนล็อกคอก่อนนะ ล็อกคอไม้ก่อน ไม่มีคนถ่ายให้นะล็อกคอไม้เราต้องล็อกก่อน ล็อกเสร็จเราก็ขึ้นไม้เลย ผมไม่ค่อยได้ไปทำงานแบบนี้นานนะก็เลยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เห็นไหม เห็นไม่เห็นก็ต้อง ต้องว่าเห็นเนาะ ค่อยๆขึ้นเข้าไปขึ้นขึ้นขึ้นไปนะ พอดีลวดสั้นหน่อยแต่ลวดสั้นไปโอ้ยเสียเสียดายเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเชื่อมเชื่อมลวดก็แล้วกัน พอดีลืมลืมกะลวดนะลืมกะ กะปริมาณลวด โอเคเดี๋ยวผมผมหาลวดอยู่ก่อนแป๊บเดียว โอเค ลวดไม่พอ พอดีลวดสั้นไป ไม่เป็นไรเพิ่มเข้าไป การเพิ่มลวดนะอันนี้คือการเพิ่มลวดเราก็เอาเข้าร่องเดียวกันเลยนะร่องร่องเดียวนะ แล้วก็ล็อก ล็อกเหมือนกับล็อกข้างล่างนี่แหละ วิธีเข้าลวด แล้วก็ ขึ้นลวด แล้วก็ล็อกปลายลวดด้วย อันนี้คือการต่อลวดนะเราต้องล็อกลวดแบบนี้ ง่ายๆนะคุณพ่อคุณแม่ก็ทำได้ พี่คุณพี่ด้วยเราว่างๆแล้วก็ทำ เพื่อเพิ่มมูลค่าไม้ให้เราได้ไม่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความ สวยงาม อันนี้ยาวไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดทิ้ง ไม่มีครีมตัดลวดนะ พอดีครีมงานใช้บางทำมอไซค์ ไม่มีใช้ตัวนี้ ง่ายดี <laughs> ง่ายดี โอเคอันนี้คือการขึ้นลวดนะเรียบร้อย ไม้เป็นยังไงถอนออก ถอนออกเลย เราจะได้ดูฟอร์มไม้ด้วย ถอนออกทำให้ปลูกใหม่สิ ปลูกใหม่ ต้องการสไตล์นี้เดี๋ยวปลูก ไม่ได้เตรียมบินเลย ธรรมดาล้วนๆธรรมชาติดีผมว่า ไม่ต้องอะไรมากมาย เราทำให้มีความสุขเราไม่ต้องไป อะไรมากมายนะเราไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปโอ้โหต้องโน่นนี่นะต้อง แมนบ่ <laughs> แมนบ่เนาะถ้าแมนก็บอกว่าแมนเด้อ ทำไมช่องผมไม่มี ท่านไหนคอมเมนต์เลย <laughs> อยากฟังคอมคอมเมนต์จังเลย อันนี้นะเดี๋ยวได้ค่อยถ่ายดูแล้วกันปกรากไว้ พอดีจะโผล่รากด้วย ให้มีเห็นรากด้วยนะ มองไม่เห็นหรอกเนาะเพราะว่ารากจะดูอ่า แน่นๆนะเราต้องกดให้แน่นหน่อย เพื่อให้ไม้เราทรงตัวได้ไว อันนี้ยกออกกด โอเคเราได้มาแบบนี้แล้วนะเห็นไหม โอ้ยเส้นรากแล้วก็ได้ไม้เกือบล้ม โอเคไม้เราธรรมดาเราทำให้ให้ให้ธรรมดา ก็ต้องเอาเลย อันนี้คือการคัดลวดแล้วก็ สามารถ ดัดได้เลยนะ ดัดไม้เรา ให้มีเสน่ห์มากขึ้น ตามที่เราชอบนะเราก็ทำตามที่เราชอบก็แล้วกัน ว่าเราจะให้ไม้เราไปในทิศทางไหนนะ ผมชอบทิศทางแบบนี้ง่าย เสร็จ เราทำแค่นี้ เดี๋ยว รอดูดอกก็แล้วกันนะอันนี้คือการทำให้ไม้ ไม้ที่ไร้ฟอร์มนะที่มีความสวยน้อยเราก็เพิ่มความสวย แล้วเราก็ค่อยมาดูระบบราก โอเคจะถอดกล้องกันนะแล้วถ่ายดูใกล้ๆ โอเคเสร็จแล้วครับผมอันนี้คือระบบรากนะ วางแนวนอนมาอย่างนี้ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะแต่งรากนะแต่ว่าจะแต่ง คืนนี้เนาะแล้วจะแต่งรากเอาไว้แล้วก็แต่งรากเอาไว้อันนี้เป็นไม้ที่ ดูเรียบๆง่ายๆนะแล้วก็เอามาเข้าลวดเอามาขึ้นขึ้นงาน เดี๋ยวอีกไม่นานก็ดอกก็จะบานให้เราได้ชื่นชม ตัวนี้ดอกจับแล้วสวยนะตัวนี้จะเป็นชมพูชมพูผมพูดชมพูไม่ค่อยได้เนาะที่ผมปรับปรุงขึ้นใหม่นะอันนี้เป็นไม้ที่ผมปรับปรุงดอกทั้งนั้นเลย ก็มีวิธีการทำปรับปรุงดอกปรับปรุงปรับปรุงดอกปรับปรุงดอกนะปรับปรุงดอก จะเป็นงานอีกแบบหนึ่งเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการ อะไรล่ะ อ่าการอะไรการเพิ่มมันแหละนะการเพิ่มความสวยนะ โอเค ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้จะทำเป็นแนวตรงๆเห็นไหม เราก็จะได้ไม้เราแบบนี้ ก็อยู่ที่ท่านไหนชอบนะ ดอกเห็นไหมแจ่มๆเลยสวยนะถ้ากล้องยอมทำงานให้ร่วมมือให้ อันนี้เราก็ได้ ถ้าต้องการต้องการให้ไม้เป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ดูว่าเราไม่ต้องการให้กิ่งเรายาวนะกิ่งไม้เรายาวให้กิ่งอยู่ในระดับนี้ เราจะทำแบบไหนให้กิ่งไม่ยาวนะครับผม เราก็จะได้อันนี้จะเป็นโชกุนสวยนะเป็นไม้ที่หายากด้วย โชกุนเป็นไม้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะอันนำเข้าจากญี่ปุ่นอันนี้ตระกูลหงตระกูลหงอยู่ในไทยนะ ผมจะใช้ไม้ญี่ปุ่นแล้วก็มีไม้เวียดนามไม้ไต้หวันแล้วก็ไม้ไทย ที่ที่นำเข้ามาทำสายพันธุ์นะครับทำเดี๋ยวเรามาปรับปรุงมาเพิ่ม อันนี้เป็นไม้สวิตนะนำเข้าสวิต นำเข้านานมากแล้ว โอเคนะครับผมเดี๋ยวดอกอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าก็อย่าลืมนี้ด้วยนะ นี่จะว่าสวยนะอันนี้ดอกสวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะ เคยมีท่านหนึ่งให้นะนะแต่ว่าผมตอนนั้นว่าจะเอาเอาไว้ อ่าเป็นรางวัลให้ เอฟ ซี ปีใหม่พอดี <laughs> ก็เลยไม่ให้แล้ว นะอันนี้สวยนะดอกสวยอันนี้ฟอร์มสวยอันนี้ร้อยเก้าสิบบาทเองคู่นี้ ตอนนี้ก็ร้อยแปดสิบบาทนะอันนี้ตัวนี้ร้อยแปดสิบบาทพิเศษนะพิเศษมากแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณที่สุดขอบคุณ หลายๆเด้อขอบคุณเด้อครับผม ก็อยากจะบอกอีสานมันของน้ำเนาะ ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมคลิปนี้อาจจะนานแล้วเนาะ ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณแล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่มากครับผมก็เช้านี้ก็ขอบคุณนะครับผมคุณพ่อที่อยู่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับผมที่ที่รับพิจารณานะครับผมไม้ ปักชำนะขอบคุณคุณพ่อมากๆครับผมขอบคุณ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยววางไม้ก่อน อ่าจะขึ้นหน้าปก